สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโต้งออนไลน์ง่ายแค่คลิกนะครับ วันนี้จะมาสอนเออทำ Google Translate นะครับ เพื่อแปลภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยนะครับ คนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษก็สามารถอ่านได้แล้วครับ ไม่ถึง สาม นาทีครับ ชมเลยครับ ขั้นแรกก็เข้ามาที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ไอ้สามขีดนี้นะครับ คลิกไปที่ สาม ขีดที่มุมด้านขวานะครับ แล้วมาที่เครื่องมือเพิ่มเติมครับ แล้วมาที่ส่วนขยายนะฮะ พอเข้ามาเสร็จแล้วเราก็มาคลิกด้านล่างนี้นะฮะ มาที่รับส่วนเพิ่มเพิ่มเติมนะครับ อ่า ก็มาถึงหน้านี้นะครับ เราก็คลิกค้นหาครับ พิมพ์ Google นี่ฮะ โชว์แล้วครับ Google Translate ปั๊บ เสร็จปุ๊บนะครับ ขึ้นมานี้เราก็ติ๊กคำว่าเพิ่มในโคมครับ ตรวจสอบสถานะอันนี้เราติ๊กคำว่าเพิ่มส่วนขยายครับกำลังตรวจสอบอยู่นะฮะ มาแล้วครับ นี่ครับ พอเสร็จปุ๊บเขาจะขึ้นโชว์ที่มุมด้านขวามือนะฮะ สังเกตครับ แล้วผมจะลองเปิดแปลภาษาให้ดูครับหน้านี้คือหน้าที่จะเป็นหุ้นส่วน AliExpress ดูแล้วไม่รู้เรื่องนะฮะ ติ๊กแล้วก็ติ๊กที่แปลหน้านี้ครับ แล้วจะมีให้เลือกว่าจะแปลเป็นภาษาอะไรนะครับ คลิกที่หน้านี้แล้วมาเลือกที่ภาษาไทยนะครับ นี่ฮะ เห็นชัดเจนแล้วครับว่าเขาแปลให้เราแล้วนะครับ แต่บางทีก็ต้องใช้ความเข้าใจหน่อยนะฮะว่าอาจจะแปลให้เราได้ไม่เข้าใจมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูที่สมัครสมาชิกครับ ถ้าเป็นภาษานี่ฮะ ที่ผมสอนไปนั้นเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นภาษาไทย นี่ฮะ ง่ายมากครับผม จบการนำเสนอแค่นี้ครับ โต้งออนไลน์ง่ายแค่คลิก เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับ